เข็นนี่ ก็คือ
คือซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้
ซื้อมากซื้อน้อยไม่เป็นไร เลือกนานก็ไม่เป็นไร แล้วก็ถ้ามีเวลาท่านเบรกไปทานกาแฟก่อน
ฟรี
ใช่
มีกาแฟมีเพลงเปิดแล้วทุนมันจะคุ้มทุนเหรอคะ
ยอดขาย1 ล้าน ครับ
ต่อ
ครับ
เดือน
ต่อเดือน
พันธุ์พระราชทานนามจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ
แล้วเป็นสวนของเราเองที่คิดขึ้นมาเองด้วยนะอ้าว
เป็น กล้วยไม้ลูกผสมของสวนเราเองครับ
SME ตีแตกวันนี้ใครที่ชื่นชอบกล้วยไม้บอกได้เลยครับว่าห้ามพลาดเพราะธุรกิจของเราเขาจำหน่ายกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์แบบครบวงจรแถมยังเรียกตัวเองว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้เพราะที่นี่เขาขายกล้วยไม้ในรูปแบบของซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง โดยที่คุณสามารถเลือกหยิบกล้วยไม้สวยๆใส่รถเข็นคิดเงินที่จุดชำระเงินรวมทั้งมีบริการจัดส่งจัดช่อและอุปกรณ์ต่างๆแบบครบครันเลยทีเดียว อีกทั้งซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แห่งนี้ยังอยู่ในเส้นทางท่องเที่ยวของจังหวัดนครปฐมซึ่งใกล้กับตลาดน้ำลำพญาและตลาดริมน้ำวัดดอนหวายอีกด้วยครับ โดยศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยได้รายงานไว้ว่าอุตสาหกรรมกล้วยไม้ของไทยสามารถสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาไม้ดอกไม้ประดับและอันดับหนึ่งในการส่งออกกล้วยไม้ของโลกอีกด้วย เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้จะสามารถตีแตกและติด1ใน8สุดยอด SME ได้หรือไม่ เพราะทั้ง 8 อันดับในตอนนี้ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับนำมาด้วย Ross Antique ในอันดับ 1 กับคะแนน 80.50 คะแนน ตามติดๆมาด้วย The Remaker กับ 80.33 คะแนน อันดับ 3 กับน้ำมันมะพร้าว Ugly Life 78.83 คะแนน อันดับ 4 กับร้านพี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้น 74.33 คะแนน อันดับ 5 ร่วมนั่นก็คือโก๊ะข้าวมันไก่ของคุณโกติและมี IQ สถาบันกวดวิชาของคุณบ๊อบนัททีที่ได้ 73.33 คะแนนเท่ากัน อันดับ 7 73 คะแนนเต็มกับโคขุนคุณทองโดยคุณเปิ้ลนาคอนศิลาชัยและอันดับ 8 กับมาดามฟลามิงโก้รองเท้าที่คุณออกแบบเองได้ 72.83 คะแนน แล้วใครจะได้เป็นสุดยอดธุรกิจ SME แห่งปีต้องมาลุ้นกันครับ และวันนี้เรามีน้องๆนักศึกษาจากโรงเรียนเทคโนโลยีชลบุรีมาร่วมชมรายการซึ่งน้องๆทุกคนจะได้รับหนังสือคู่มือเริ่มต้นธุรกิจคนละ1เล่มครับ
เริ่มต้นเราก็คงจะต้องเกริ่นกันก่อน
ครับ
นี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เราเป็นรุ่นที่3ครับ
รุ่นที่3รุ่นแรกเป็นใครอ่ะ
คือรุ่นแรกเนี่ยเป็นสมัยคุณตานะครับคุณตาก็จะทำกล้วยไม้ตัดดอกฟาร์มตัดดอกสีม่วงนะครับที่กำไหว้พระกันทั่วไปนะครับตามท้องตลาดเห็นกันทั่วไปเลย
ฮะ เดี๋ยวแปลว่าแต่ละรุ่นนี้จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับ
วิธีการรุ่น2
รุ่น2เป็นสมัยคุณพ่อคุณแม่ผมก็มาเริ่มพัฒนาโดยการที่นำกล้วยไม้เนี่ยนะครับมาผสมกันให้มันมีสีสันใหม่ๆขึ้นมา ทำยังไง
ที่เราได้ยินข่าวบ่อยๆว่าเอาพันนั้นบวกพันนี้เอาสีนั้นบวกสีนี้
สีนั้นบวกสีนี้ได้มาสีใหม่ๆเพราะฉะนั้นก็เลยมีพันธุ์ใหม่ๆใหม่ๆออกมาครับ
ต้องขอบอกว่าเกี่ยวพันกับเจ้ากล้วยไม้มากว่า3ชั่วอายุคนเลยทีเดียวครับ โดยตั้งแต่รุ่นคุณปู่ของคุณพันธพัฒน์และคุณชัยพันธ์เป็นการตัดดอกกล้วยไม้ขายในตลาดตามปกติ แต่พอมาถึงรุ่นคุณพ่อก็เริ่มทำการเพาะพันธุ์ดอกกล้วยไม้ออกขายเองจนมาถึงรุ่นคุณพันธพัฒน์และคุณชัยพันธ์ก็ขยายกิจการโดยการเปิดเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้นั่นเองครับเรียกได้ว่าทั้งตระกูลผูกพันอยู่กับกล้วยไม้มาตลอดเลยล่ะครับ
เราไปช็อปอะไรที่นั่นได้บ้าง
หนึ่งเลยคือกล้วยไม้
หนึ่งกล้วยไม้หลากหลายนะหลากหลายสีสันพันธุ์ต่าง
ครับ หลากหลายนะครับ ณปัจจุบันนี้เรายังเอาพวกไม้ใบ
ๆไม้ใบต่างๆอีกด้วยอ๋อ
นะครับ ต่างๆเนี่ยนำเข้ามาคือพวกนี้เราก็จะมีตั้งแต่การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้นะครับคือการนำกล้วยไม้ใส่เข้าไปในนี้เพื่อให้กล้วยไม้เนี่ยปลอดเชื้อปลอดโรคนะครับก็คือนี่คือขั้นตอนที่1นะครับ
แล้วมันคืออะไรนี้อ่ะ
เป็นต้นกล้วยไม้ในขวดนี้มีประมาณ40ต้น
ตรงนี้มันเป็นช่วงเริ่ม แต่ว่ากว่าจะเลี้ยงจนออกดอกเนี่ยใช้เวลาอีก 2 ปี เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะไม่อยากรอไงฮะ เพราะว่าไปถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีกล้วยไม้สวยๆ ราคาย่อมเยา ซื้อสวยๆสำเร็จไปเขาก็จะนิยมอย่างนั้นมากกว่า
อาจารย์เรียกต้นกล้าต้นอ่อนก็ได้มาเรียกซะน่ากลัวเชียวเรียกกันแบบนี้เดี๋ยวพี่ก้องเขาก็ควักเงินซื้อจริงๆอะครับ
อย่างขวดเนี้ยราคาเท่าไหร่
160 บาท
ตา
แต่อย่างนี้ครับ
ย
160 นี่คือ
น่าห่วงน่าห่วง
ชาวสวนซื้ออย่างมีจำนวน แต่ถ้าเขามาซื้อเราเหมือนกับว่าซื้อแค่5ขวด10ขวดเนี่ยราคาก็ต้องเป็น step ไป แต่ตัวนี้เหมือนกับว่าซื้อในหลักร้อยใช่ครับ
ขายส่ง
ซื้อราคาส่งครับ
ครับผม
เป้าหมายของคุณคืออะไรเป้าหมายของคุณคือทำกล้วยไม้เนี่ยให้มันเยอะๆแล้วมันถูกๆ
ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องการที่จะขยายฐานตลาดนะครับอย่างคุณเปิดใหม่นะครับคุณก็ต้องมาซื้อของของเราไปนะครับถ้าเกิดคุณซื้อของเราไปปลูกนะครับเราก็พัฒนาหนีของคุณไปแล้ว
ในประเทศไทยเนี่ยนะ พวกสไตล์สวนใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีเยอะไหม
ก็ถือเป็นระดับ20
Top 20
top 20
แสดงว่ามีใหญ่กว่าคุณ
ก็อาจจะเท่าๆกัน
เป็นพันไร่มีไหมฮะ
ยังไม่ถึง
500 ไร่
500 ไร่มี
แสดงว่ามีใหญ่กว่าคุณ
ครับ
คืออย่างนี้ครับคือมาถึงเนี่ยในฟาร์มเขาจะตัดเฉพาะดอกส่งอย่างเดียว
ถ้าเขาปลีกและส่งด้วย
ตัดดอกเขาขายทั้งปลีกและส่งเขาสามารถทำได้ครับ
คุณไม่ได้เหนือกว่าใช่ไหม
เราไม่กล้าพูดว่าเราเหนือกว่าแต่เราคัดสายพันธุ์คือนี่คือสวยแล้วเรามีประสบการณ์
แล้วกล้าพูดว่าอะไรบ้างครับที่กล้า
จุดเด่นของที่นี่คืออะไรบ้างมาวางมา
แล้วเรา
จุดเด่นของซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ Airorchid ของเราเนี่ย
เจอกันละเจอกันละทำไมต้องมาที่นี่
เราคิดว่าราคาที่เราขายเนี่ยก็เป็นราคาขายส่งซึ่งนะครับเราอาจจะถูกกว่าบางที่หรือราคาเท่ากับบางที่นะครับแต่เราขายในจำนวนเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีกำลังในการต่อรองซื้อวัตถุดิบนะครับอันดับแรกนะครับ2หลากหลายสายพันธุ์ซึ่งใหญ่ๆเหมือนกันที่เปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้เนี่ยไซส์ยังไม่มีเท่าเรา
อ๋อไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ของเดิมก่อนหน้านี้เราจะใส่ลังแล้วก็ให้พ่อค้าแม่ค้ามารับ
เป็นขายส่ง
ขายส่ง
ขายส่งเพราะฉะนั้นเราเปิดตรงนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็เลยขายปลีกนี่คือการแตกลายออกมา
ขายส่ง
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าคนที่มีกำลังผลิตใกล้เคียงกัน
ครับ
ราคาใกล้กัน แล้วก็หลากหลายสายพันธุ์เหมือนกัน เขาก็มาทำไม่ยากป่ะ
ยอมรับว่าคนอื่นทำได้แต่มันมีเงื่อนไขเรื่องที่ว่าเรื่องบริการเนี่ยเป็นเรื่องที่บางเขาอาจจะไม่อยากลงในรายละเอียดเหมือนผมชาวสวนส่วนใหญ่ชอบทำงานง่ายทำงานแมสเขาถึงเลือกที่จะทำกล้วยไม้ตัดดอกเป็นอันดับแรกอย่างผมเนี่ยกล้วยไม้ตัดดอกผมก็ทำแต่ตรงนี้ผมเลือกที่จะลงมาลุยในส่วนของตลาดที่ขายไม้กระถางสำหรับให้ลูกค้าซื้อไปประดับตกแต่ง
เพราะกำไรดีกว่า
กำไรไม่
เพราะเราอยากจะสร้างแบรนด์เราอยากจะพบปะลูกค้าเราอยากจะขยายตลาดให้ลูกค้าที่เข้ามาเพราะลูกค้าที่เข้ามาไม่ใช่ว่าเป็นลูกค้าที่เข้ามาซื้ออย่างนี้อย่างเดียวเขาอาจจะมาติดต่อซื้ออย่างอื่นที่ผมมี
ผม
ที่เปิดเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ก็เพื่อเป็นการขยายตลาดให้กว้างออกไปนั่นเอง
โทษนะคะ มันคล้ายๆว่าเป็นจุดท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่า
สำหรับผู้ที่ชอบธรรมชาติสามารถที่จะเข้าไปชมธรรมชาติเหมือนกับไปดูว่าโอเคอยู่ในสถานที่จริงของกล้วยไม้เนี่ย
ฮะ ฮะ
เราเลี้ยงยังไงไม่ใช่กล้วยไม้ใส่ในลังกระดาษอยู่นะครับอันนี้เราวางไว้บนโต๊ะจริงๆอยู่เหมือนกับโต๊ะกล้วยไม้ฟาร์มกล้วยไม้จริงๆเพียงแต่เราปรับพื้นที่ให้เดินสะดวก
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดขาย เรียกได้ว่าครอบครัวผมเนี่ยเป็นคนใจกว้างแล้วกัน
เอาคุณรู้ได้ไง
เชื่อค่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าใจกว้าง
เอาเรียกว่าผมมีน้ำใจผมว่าผมเป็นคนมีน้ำใจ
คุณ ไม่พวกนี้ต้องคนอื่นพูดนะ
ผมไม่รู้แต่ลูกค้ามักจะพูดให้ผมฟัง
ว่า
ชื่นชมในส่วนที่ว่าสวนของผมเนี่ยถือว่าใจดีนะใจดีหมายถึงว่าผมจะติดป้ายบอกไว้ที่สวนเลยครับซื้อมากซื้อน้อยไม่เป็นไรเลือกนานก็ไม่เป็นไรแล้วก็ถ้ามีเวลาท่านเบรกไปทานกาแฟก่อน
ฟรี
ใช่
โอ้มีชากาแฟไว้บริการฟรีอีกด้วยครับเรียกได้ว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้เขาบริการครบครันจริงๆ
สมมุติเราไปซ่อมรถ